เจริญธรรมสนิดีครับท่านผู้ชม ผมนายถึงพภัยอุ่นขาวอยู่ชั้นปวสปีที่สอง จะมาเล่าข่าววันบวรประจำสัปดาห์นี้ครับ ในวันจันทร์ที่หนึ่งกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวชุมชนทั้งห้าคุ้มสี และนักเรียนสัมมาสิกขา ลงแปลงกสิกรรม บำรุง และเก็บผลผลิตตามแต่ละที่ดังนี้ครับ
ที่สวนไวพลัง เนื่องจากช่วงนี้เป็นฤดูฝน ผักกูดแตกยอดให้เก็บได้มาก ผู้ใหญ่จึงร่วมกันเก็บยอดผักกูด เข้าครัวกลางประกอบอาหาร และถอนถางหญ้าที่แย่งสารอาหาร ส่วนนักเรียนสมุนพระรามสนุกสนานกับการโค่นต้นกล้วยที่แก่แล้วลงทำเป็นปุ๋ย ให้หน่อกล้วยใหม่เติบโตขึ้นต่อ โดยอาต่อยอ้อมดินผู้ดูแลงานครับ ในสวนกตัญญูแผ่นดิน แปลงเพอร์มาคัลเจอร์ มีการขนผักตบชวา จากกองที่นำมาจากบุ่งหลังเฮือนศูนย์ ไปคลุมเป็นปุ๋ยใต้โคนต้นพืชผักต่างๆ ให้ธาตุอาหารสมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ ส่วนนักเรียนกว่า สามสิบ คน เดินทางไปสานแรงกัน พูนดินกลบหญ้า ในแปลงกระเจี๊ยบแดง บ้านคำกลาง ของดอกเตอร์หลอดที่ให้ใช้พื้นที่โดยรับผิดชอบแปลงกระเจี๊ยบแต่ละแถวทั้งหมดกว่า ห้าสิบ แถว เพื่อเพิ่มอากาศ ธาตุอาหาร และป้องกันไม่ให้น้ำขังในแปลงครับ
หน้าฝนจะชุ่มฉ่ำแค่ไหน ก็ไม่สู้แหล่งน้ำใจของหมู่กลุ่มชาวอโศก ที่ร่วมกันสร้างอาหารเป็นแก่นเสาหลักของชีวิตที่มั่นคงและยั่งยืน เจริญธรรมสนิดีครับ